จังหวะนี้ไปดูลูกไซด์โค้งยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมแบบสุดๆ ยังไง ไปดู
ถึงซัดด้วยซ้ายบอลสายเลี้ยวหนีโกร้องเช็ดโดกันทั้งสนามคนยิงนี้มีนามว่าชุนสุเกะนากามูระครับดูครับซัดด้วยความเหี้ยมโหดกากโกไม่ต้องโดดรับใดๆให้เหนื่อยเลยพี่แกยิงเล่นทางซะขนาดนี้พี่ขอยอมดีกว่า อันดับเก้าส่งเข้าในใส่พานพี่เจอราแกปาดมายิงบอลวิ่งเลี้ยวหนีเสียบมุมประตูโกได้แต่ยืนดูขาตายทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยฮะดูความแรงของกล้ามเนื้อตีพี่เจิดบวกเข้ากับมุมเป๊ะองศามันได้ก็ตายหากันทุกรายครับโกนี่แม่งเหลียวดูคอแทบหักกันเลยบอกกูไม่เคยเห็นแม่งโคกอย่างนี้แต่ว่าสัตว์อันดับที่แปดล็อกหลบมาแล้วซัดจัดเต็มบอลนี่แม่งอย่างกับมีชีวิตจิตใจเลี้ยวหนีทุกอย่างแล้วนำทางสู่ตะข่ายโกบอกพ่อมึงตายนั่นตีนหรือพวงมาลัยวะมึงสั่งได้ใจขนาดนี้ดูครับโกตอนแรกก็จะโดดพุ่งไปรับนี่แหละฮะแต่เจอการไส้โค้งซะขนาดนี้พี่แกขอยืนดูให้เป็นขวัญตาดีกว่าควาเรสมาแกเทพจริงๆอันดับเจ็ดมาถึงวิ่งมาซัดด้วยตีนขวาแล้วเหินเวหาเลี้ยวโค้งลงไปกระแทกเสาแรกแหวกเข้าประตูโกนี่แหกตาดูบอกโอ้โหไอ้หล่อพ่อมึงเลี้ยงด้วยอะไรทำไมมึงยิงโคตรโหดขนาดนี้วะดูครับพี่สุดหล่อคุณพ่อลูกสี่แกมีพลังพิเศษที่ส้นตีนนะสามารถบันดาลลูกบอลให้ทะยานไปตามใจได้เสมอเลยจริงๆอันดับหกบอลมาริมเส้นเด่นคนเดียวพี่ล้อแกจัดลูกเลี้ยวแบบโคตรหวาดเสียวต้องเหลียวมองกันทุกคนเลยฮะดูครับแกจัดลูกแบบเลี้ยวมุมแคบแสบจิ๋มมุมแค่นั้นพี่แกกันดันจะเอาให้ได้ต้องยกนิ้วโป้งในความสามารถพี่แกจริงๆแม่งยิงได้ทุกสถานการณ์อันดับห้ามาด้านขวาแล้วซัดผ่าหมากบอลเลี้ยวผ่านกระแสเชี่ยวกาดสาดเข้าไปทุกคนงงแม่งยิงยังไงว่าเลี้ยวขนาดนั้นเนี่ยดูครับนี่แม่งรองเท้าพี่ตีนพี่เติมของอะไรบ้างถึงยิงเล่นทางได้ขนาดนี้ต่อให้โกสี่คนยังจนปัญญาเหินฟ้าไปตะกัดเลยตีนพวงมาลัยจริงๆอันดับสี่มาถึงพี่แกซัดจัดเต็มสุดแรงเกิดบอลเตลิดเลี้ยวหนีทุกคนเข้าไปแบบหน้าทึ่งตำลึงขมกันเลยครับดูครับแม่งสั่งการที่ตีนเป็นค่าโปรแกรมเลี้ยวหนีสิ่งมีชีวิตทุกคนแล้วไปชนตะข่ายอย่างเดียวไซขนาดนี้พี่ไปเข้าโรงแรมแต่ฮะเสียวอันดับที่สามมาถึงบ็อกบาจับแล้วปรับมุมยิงบอลนี่ไซดูแล้วแม่งอยากจะใช้ ซี จี บอลเช็ดคางโกต้องอุทานเช็ดทุกอย่างที่ขวางทางเลยฮะแม่งยิงสวยซะขนาดนี้ดูครับจับนิดหน่อยแล้วปล่อยพลังซัดบอลแม่งไซแบบสุดยอดต้องขอมอบกล้วยทอดให้พี่ป๊อกมาห้าถุงเลยรอบนี้พิเศษหน่อยอันดับสองมาถึงพี่แกซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลไซแรงทะแยงเสียบคางเข้าประตูคนดูรอโอ้โหปรบมือกันเกลียวกราวเลยให้ตายพระเจ้ายอดมันจอดมากดูครับยิงแบบนี้พี่เช็ดบอกต่อให้กูมีสามคนยังไม่รู้เลยจะรับได้ไหมเช็ดแค่ อันดับที่หนึ่งน่าทึ่งตลอดการติด top ten หลายรอบแหลกรานกับ banana shoot very good shot ของพี่คาร์ลอสครับซึ่งเป็นการยิงที่ไม่รู้ชาตินี้จะมีใครไซได้เท่าพี่แกหรือไม่ในโลกใบนี้ถ้าเรื่องตีนหนักยิงไซไฉไลที่สุดต้องยกให้เขาคนนี้เลยโรเบโตคาร์ลอส